สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทรศูนย์หกห้าค่ะและไอดีไลน์ศูนย์หกห้าเก้าหเหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ีที่218นะคะรายการละ200บาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ การที่สองค่ะในกันที่สามนะคะ การที่สี่ค่ะในกันที่ห้านะคะ ในกันที่หค่ะในกันที่เจ็ดนะคะ ในกันที่แปดค่ะในกันที่เก้านะคะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพาเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะขอบคุณค่ะ